ก็เลขที่ชอบนะคะก็เนี่ยตามนี้นะคะแปดสามแต่ดิฉันจะพยายามจะเขียนเลขแปดเหมือนเลขเจ็ดเอ้ยเลขสามให้เหมือนเลขเจ็ดด้วยเห็นไหมแปดเจ็ดแล้วก็จะเน้นเป็นเหลี่ยมๆนะเห็นไหมคะว่าเป็นมีสามด้วยถ้าปิด ถ้าปิดตรงนี้นะก็จะเหมือนแปดเจ็ดเลยเห็นไหมคะ ถ้าปิดข้างล่างของเลขสามก็จะเหมือนแปดเจ็ดเลยเนาะเห็นไหมแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้าเลยเนาะนะคะอ่าถ้าเปิดตรงนี้ก็เป็นแปดสามหกแปดสามเก้าได้เนาะอันนี้คือเป็นเลขของปิงปองนะคะแล้วมีอย่าลืมนะมีขีดเป็นเลขหนึ่งด้วยนะคะอย่าลืมนะคะมีขีดเป็นเลขหนึ่งด้วยนะคะแบบต่อมาแปดสามที่ชอบคือตัวไหนที่ตัว top top พี่เดย์ทอฝันจะเขียนวงกลมไว้ให้แล้วนะคะ
ครับ
อยู่ในวงกลมตัวไหนที่ลองลองมาก็จะไม่วงกลมให้นะคะดูเองแค่เองนะคะแปดสามแปดเจ็ดแปดเจ็ดก็มาจากแปดสามนั่นแหละค่ะปิดตรงนี้ นะปิดตรงนี้นะ นะก็เป็นแปดเจ็ดก็มีแปดหกแปดเก้ามาจากไหนคะแปดหกแปดเก้าก็มาจากเลขหกเนี่ยอันนี้เลขแปดอันนี้หกนะคะเช่นเดียวกับสามหกสามเก้าก็มาจากเลขสามตัวนี้เลขหกตัวนี้นะคะหกกระโดดเป็นเก้าได้นะคะแล้วก็หนึ่งหกหนึ่งเก้ามาจากไหนคะก็มาจากเนี่ยแหละค่ะ ขีดเป็นหนึ่งนะคะทอฝันเขียนดักทุกตัวแล้วนะอย่ามาฮะอย่ามาด่าว่าทอฝันว่ามาเขียนที่หลังนะเขียนตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกแล้วนะคะ ในหมุนวันหมุนปิงปองวันที่ยี่สิบหกนะคะ
ครับ
แล้วก็เนี่ยแปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งจากไหนก็ก็มาจากแปดเจ็ดนั่นแหละค่ะพันมันเป็นแปดหนึ่งอีกทีหนึ่งกันเบิ้ลด้วยนะคะถ้าชอบเลขเบิ้ลก็เบิ้ลแปดแปดหรือสามสามแต่ดิฉันวงเล็บสามสามไว้ให้เพราะไม่ชอบชอบแปดแปดมากกว่าเพราะว่าเห็นไม่ค่อยเห็นหวยออกสามสามนะ
ครับ
มีแต่หวยออกแปดแปดกับสามแปดแปดสามนานๆจะโผล่มาสามสามส่วนใหญ่จะเป็นแปดแปดหรือแปดสามสามแปดมากกว่าหากศูนย์มาดูตรงนี้เลยค่ะถ้างวดนี้ศูนย์มาเหมือนงวดที่แล้วมีห้าศูนย์ศูนย์ห้าดิฉันเขียนนะหากศูนย์มามาศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์สี่จำได้ไหมคะ
ครับ
มาจริงห้าศูนย์นะแต่งวดนี้ถ้าจะศูนย์จะมาซ้ำมาตามนี้ค่ะแปดศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ซึ่งทอฝันบอกเลยว่าชอบเจ็ดศูนย์มากเดี๋ยวค่อยบอกสาเหตุว่าทำไมถึงชอบเจ็ดศูนย์มาก ถ้าใครจะซื้อเลขศูนย์ให้เน้นเจ็ดศูนย์ค่ะ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะทุกทุกคนกดแชร์ให้ทอฝันด้วยนะเกือบสามร้อยเกือบสามแสนคนนะคะหากศูนย์มาอาจจะมาเจ็ดศูนย์มากกว่าแปดศูนย์หรือสามศูนย์อีกนะคะเหตุอะไรเดี๋ยวเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวมาเฉลยให้ฟังนะคะเดี๋ยวมาดูสามตัวนะคะแปดสามหกแปดสามเก้าแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้ากลับไปกลับมาค่ะ กลับเอาเองกลับเองแล้วก็ดักเผื่อไปอยู่รางวัลสามตัวหน้าของลอตเตอรี่เพราะหลายงวดนะคะไม่ใช่มีแค่งวดสองงวดบางงวดน้องก็ไปอยู่สามตัวหน้าเคยเห็นไหมคะ
ครับ ครับเห็นบ่อยเลย
เลขน้องดันไปอยู่สามตัวหน้าแปดสามหกแปดสามเก้าแปดหกแปดเจ็ดเก้าถ้าออกมาก็ถือว่าน้องให้แล้วอย่าว่าน้องแต่น้องอาจจะไปอยู่สามตัวหน้าของลอตเตอรี่
ครับ
นะคะอ่าลอตเตอรี่สามตัวหน้าก็มีนะหรือสามตัวล่างก็มี
ครับ
นะสามตัวล่างก็มีที่เป็นลอตเตอรี่หลายคนพอน้องให้สามตัวล่างที่เป็นลอตเตอรี่บอกงวดนั้นน้องไม่ให้โชคจำงวดเจ็ดแปดห้าได้ปะ
ครับ
เจ็ดห้าแปดแปดเจ็ดห้าอะไรที่มันเรียงกันสามตัวเลยอะ
ครับ
ก็หลายคนบอกว่าน้องไม่ให้โชคไม่ให้โชคได้ไงคะคุณไปซื้อแต่ ใต้ดินไงก็เลยคุณไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็เลยมาบอกน้องไม่ให้โชค
ครับ ใช่แล้วสนับสนุนท่านเล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม
นะคะเออ คนมาซื้อใต้ดินมาโวยวายน้องไม่ได้ให้โชคไม่ได้ให้โชคเลยค่ะขอให้โชคลอตเตอรี่สามตัวล่าง
อืม
มันเป็นรางวัลไหมล่ะแล้วก็มีคนถูกแปดเจ็ดห้าพี่เนก็ถูกแปดเจ็ดห้า
เป็นรางวัล ใช่ถูกถูกถูกครับ
งวดนั้นน่ะแล้วก็บอกว่าน้องเพชรกล้า
ถูก ยังไปขึ้นที่กองสลากอยู่เลย
ไปเกิดแล้วนู่นนี่นั่นอะไรด่าว่ากันใหญ่ประหลาดหรือเปล่านะมันก็มีรางวัลน้องเพชรกล้าก็เห็น
อืม
คือไม่ได้บอกว่าน้องเพชรกล้าจะเห็นสองตัวล่างหรือสองตัวบนสามตัวบนทุกงวด
ครับ
น้องเพชรกล้าก็เห็นลอตเตอรี่ด้วยบางทีไปอยู่สามตัวล่างสามตัวหน้าก็เคย
ใช่ ครับ
นะคะแต่หวังว่างวดนี้สามตัวเนี่ยคงจะต้องเป็นสามตัวที่ทำให้คนถูกเยอะๆเนี่ยไม่ว่าจะสามตัวลอตเตอรี่หรือสามตัวสองตัวบนล่างอะไรก็แล้วแต่ขอให้คนถูกเถอะ
ครับ ครับ
นะคะ
เปิดลอตเตอรี่เลยนะครับว่าอะไรบ้างที่ผม ซื้อมานะครับอันนี้เนี่ยผมซื้อมาเนี่ยเพื่อจะแบ่งปันให้ดูนะครับว่าผมซื้อเลขอะไรบ้างและก็สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นช่วยราชเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมนะครับเลขแรกครับผม แปดสามนะครับ สามแปด นะครับ แปดสอง สองแปด
จดเอาเองด้วยนะคะ
แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดห้า ห้าแปด แปดหก หกแปด เก้าสอง สองเก้า หกสอง สองหก สามเก้า เก้าสาม หกสาม สามหก เจ็ด เจ็ดหก แปดเจ็ด เจ็ดแปด สี่เอ่อเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ สี่เจ็ด เจ็ดห้า ห้าเจ็ด และ ห้าเก้า เก้าห้า นะครับหมดแล้ว นะครับ
อืม
ก็หมดแล้วนะครับลอตเตอรี่นะครับ